ติ
อิมานิปัญจสิกขาปทา
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โยมทั้งหลายแล้วกันถ้าเราตายเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเขาเอาชื่อออกใช่ไหม เป็นเจ้าของเขาเอาชื่อออกนะ โยมทั้งหลายแล้วกันถ้าเราตายเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเขาเอาชื่อออกใช่ไหม เป็นเจ้าของเขาเอาชื่อออกนะ
ก็ย่อมไหลล้นพ้นไปให้สำเร็จประโยชน์แก่คุณแม่ลำยองทุกพระองค์ในสัมปรายภพทุกประการ อิมินากตะบุญเยนะด้วยอำนาจแห่งกุศลบททานที่ทุกท่าน ซึ่งได้พร้อมใจกันบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วจงได้ลุโลมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย ยังวิบากสมบัติอันหนึ่งขอพระภาพแห่งบุญบารมีความดีทั้งปวงนั้น จงได้เป็นปฏิพรย้อนกลับนำพาชีวิตของท่าน
อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวายโน อมโรโหวิโล